หน่อยปลูกมันเสร็จแล้วนะทุกคนหน่อยก็จะโรยมูลไส้เดือนรอบๆต้นมัน เพราะว่าเราบำรุงหน่อยใส่ราก ตรงก้นหลุม เพราะว่าจะได้รากของมันจะได้ดูดสารอาหารจากมูลไส้เดือนได้เลย รากก็จะได้กระจายตัว แล้วก็เติบโตได้ดี ถ้าเราเอามูลไส้เดือนรองก้นหลุมแล้วยังไงต้นมันก็จะรอดนะทุกคนเพราะมีสารอาหารให้รากมันได้ดูดกิน แล้วหน่อยก็มาโรยบนนี้ เพื่อที่ว่า ให้มันซึมลงไประหว่างที่ฝนมันชะลงมาหรือเรารดน้ำอีกรอบหนึ่งเท่ากับว่าเรามีมูลไส้เดือนทั้งข้างบนและข้างล่าง ตอนนี้เนี่ยก็จะปลูกมันอันอื่นอีก อันนี้เป็นมันจาวสองต้นเสร็จเรียบร้อยไปแล้ว เดี๋ยวหน่อยก็จะปลูกมันที่เตรียมมา แต่เป็นมันชนิดอื่นๆหน่อยมีมันประมาณ3-4สายพันธุ์ อันนี้หน่อยก็จะลงเหมือนกัน เพราะว่าโรยมูลไส้เดือนไปแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวหน่อยจะโรยเพิ่มอีกนิดนึงเพราะว่าตรงนี้มันบางไป เราก็ผสมคลุกเคล้ากับหน้าดินที่เรา